สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้ะ อันนี้พี่โยก็กลับออกมาจากเกาะเสม็ดเลยจ้ะตอนแรกว่าจะพักสองคืนเลยที่นี่เหมือน ไม่ไหวจะเพราะว่ามันเป็นแต่หาดเฉยๆไม่มีที่เที่ยวอะไรเลยนะจ๊ะเป็นหาดที่เดิน เที่ยวเดินพอสนุกสนาน ก็เลย พากันตัดสินใจออกมาข้างนอกนะจ๊ะนี่มาระยองก็เลยมาหาดสวนสนต่อนะจ๊ะเลยจะมาพักกินข้าวกัน เพื่อนๆกำลังสั่งอาหารสั่งเมนูอยู่นะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารที่จะนั่นนะจ๊ะนี่
เราไปตรงนี้ไหมโย
ไปจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆกำลังเลือกเมนูกันอยู่ด้วยจ้ะนี่
สวัสดีค่ะ
เออ สนุกไหมเนาะนี่
สนุกมาก
สวัสดีค่ะ มากินเข่าวเด้อ
<laughs>
มากินเข่าว ต้านเดียวกัน
เดี๋ยวกำลังดูเลือกอาหารกันอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวให้ พี่นกยูงแล้วก็เพื่อนๆเลือกอาหารกันก่อนว่าจะเอาเมนูอะไรกินกัน
เอาแซ่บขนาดไหนบอกได้เลยนะคะ
นะจ๊ะ
เอาจากมา
อันนี้พี่โยกมาอยู่หาดสวนสนนะจ๊ะบรรยากาศ นี่ก็ยังเช้าอยู่นะจ๊ะเพิ่งออกมาตอนสิบเอ็ดโมงก็เกือบเที่ยงแล้วล่ะจ๊ะน่าจะเที่ยงแล้วหรือเปล่า เที่ยงเลยล่ะจ๊ะเพราะว่า นั่งเรือออกมาชั่วโมงนึงแต่ว่าตอนนี้น้ำลดอยู่นะจ๊ะ
ไข่ทะลักเลยนะคะ
โอ้นี่
ตัวใส่อยู่
บรรยากาศสวยงาม
ก่อน
ไม่เสียงอยู่เลย
ส่วนนี้พี่โยก็จะถ่ายทะเลหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามาเที่ยวกับเพื่อนๆอยู่
ทะเล
ผัดฉ่าทะเลก็
เดี๋ยวมาดูว่าอาหารจะมีอะไรน่ากินด้วยนะจ๊ะ
ปลามีทุกอย่าง
โอเคโอเค
เอาเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดมากปานกลาง
โทรศัพท์แม่ไปไหนเดียว อยู่ในกระเป๋านั่นอยู่นะพี่วะ
ยำไข่เค็ม เอ้ยยำไข่เยี่ยวม้า
นะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูว่าจะมีเมนูอะไรมาดึงนะจ๊ะนี่
ไม่มี ที่กินเยอะมาแล้วไม่มาป้าย
มาจ้ะก่อนกินข้าวก็จะสัมภาษณ์เพื่อนๆก่อนเป็นไงเพื่อนอาร์ตไปเที่ยวเกาะเสม็ดเซ็ตไหมเมื่อคืนนี่
อุ้ย
เอ่อที่มาเที่ยวเกาะเสม็ดก็คืออยากเปิดโลกการเรียนรู้ในเรื่องในเรื่องของการรักสิ่งธรรมชาติ เราเริ่มอนุรักษ์ธรรมชาติตั้งแต่การขึ้นเรือ แล้วก็จะมีครับไม่มีการทิ้งขยะ
อืม
สิ่งปฏิกูล
ขึ้นเรือใช่ไหมคะ
สิ่งที่มาเที่ยวเนี่ย
หมดเวลาค่ะอันนี้ไม่ใช่ประกวดนางงามเด้อ
เอาใหม่โยเอาใหม่มึง reset เอาใหม่มึง reset เอาใหม่มึงพูดใหม่ reset ใหม่ เอาถามใหม่เร็วๆ
เอา
ตามใหม่
ถามว่าเป็นยังไงไปเที่ยวเกาะเสม็ดสนุกไหม
สรุปไปไปมา
เอาพูดเปิดเปิดหัว
ไม่ใช่นางงาม
มึงเปิดหัวใหม่กูเลย
ไม่ค่ะ
เปิดหัวเปิดหัวใหม่
สดๆค่ะเรียวค่ะเรียว
เอ่อ
การเป็นนางงามต้องเรียวนะคะมันจะมา
เกาะเสม็ดประทับใจตั้งแต่ย่างก้าวเข้าสู่พื้นที่เกาะเสม็ด
คือการ
หาดทรายขาวดุจดังเนรมิต
อันนี้ก็คือ คำตอบเดียวกัน
ใสละเอียด
หมดเวลาค่ะน้ำอ้อยเป็นยังไงคะเกาะเสม็ดเสร็จไหมคะเมื่อคืนนี้
อืม
เสร็จอยู่ค่ะ
อืม
คนเยอะดี
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ
อ้าวเสร็จอยู่แต่กับปกติ <laughs> อ่ะแล้วให้กรรมการให้คะแนนอ่ะมาตูมว่ายังไงจ๊ะลูก
ในการ ก็สนุกดีค่ะถือว่าเปิดหูเปิดตาก็
มา มาตูมาถึง
Amazing มากค่ะ เลิศเกาะเสม็ด
เออ พี่นกยุงล่ะให้คะแนนเท่าไหร่บอกดู
คือยุงนอนรับไม่ได้ไปไหนเลยจ้ะ
ไปไม่ไหว
นอนอย่างเดียว
ไปไม่ไหว
เพราะมันก็เป็นหาดแค่ไว้เล่นน้ำเฉยๆนะจ๊ะก็ไม่ได้มีอะไรมากที่ว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมาย วันนี้ก็เพื่อนอาร์ตใจดีนะจ๊ะนี่พามาเลี้ยงอาหารนี่เป็นเจ้ามือในการจ่ายค่าอาหารในครั้งนี้นะจ๊ะนี่ที่ว่าได้มาเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ
อะไรเลย
อุ้ยเหรอ
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนอาร์ตด้วยนะคะที่ว่า
อุ้ยเหรอเหรอ
พา <laughs> เพื่อนๆมาเลี้ยงอาหารในครั้งนี้นะจ๊ะนี่ อันนี้ก็
จะกินให้อร่อยนะคะ
เป็นระดับผู้จัดการโรงงานนะจ๊ะก็ต้อง
เวลาผู้จัดการโรงงานไทย
เลี้ยง ดูปูเสือเพื่อนๆน้องๆหน่อยนะคะ
โรงงานเลี้ยงหมูนี่ โรงงานเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนี่
<laughs> นะจ๊ะเดี๋ยวรอดูอาหารนะจ๊ะว่าเพื่อนๆสั่งอะไรมากินถึงเดี๋ยวรอดูกันนะจ๊ะ มาจ้ะกับข้าวจานแรกก็มาเลยนะจ๊ะนี่เป็นอะไรเนาะนี่ปลาตูมลูก
อะไรอะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ตามปลาหมึกใช่ไหม
ผัด
ผัด
ผัดชาไหม
ผัดฉ่าปลาหมึก
โอ
ผัดผัดฉ่าทะเล
ผัด้ฉ่าทะเล
รวมทุกอย่างเลย
โอเค เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราเข้ามาเลยหนึ่งโถนะจ๊ะนะ คนเดียวก็หมดอะบ้านนกยุงนั่นนะพี่นกยุงนั่น
ครับพี่เดียวครับพี่เดียว
เอาแก้ววางไว้นู่น
พี่เล็ก
อะไรจ๊ะเอาอะไร
วางไว้นู่นจะไหนเก๊กาเอา
อันนี้ก็อาหารเช้า
อะไรบ้าง
แก้วเนี่ยแก้วเนี่ย
กับอาหารเที่ยงรวมกันไปเลยนะจ๊ะนี่
ๆอาจจะเรากินแบบเบรกฟาสต์แบบเบาๆขนมปังกับไข่ทอด
อืม ใช
พี่เดียว่เบาๆค่ะโอเครู้เรื่องค่ะแค่นี้นะ
เล็กน้อย
จะเดี๋ยวรอ
แค่นี้เด้อ
อีกนะจ๊ะนี่ <laughs> แต่ว่าตักหลายรอบใช่ไหม
ไหนหรอก อันนี้คืออะไรอาร์ตบอก
เดี๋ยวให้พี่นกยูงชิมก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะรสชาติ
สับปะรด อันนั้นหัวหอมกับสับปะรด
โทษชิมก่อนนะคะ
นี่พอเป็นเชฟจากโรงพยาบาลมาเองนะจ๊ะนี่
มันแบบหวานเปรี้ยวใช่ไหมรสชาติต้องแบบนี้ไหมไม่หวานเปรี้ยว
ใช่ได้ไม่ได้ไม่รู้กัน
เชฟโรงพยาบาลมาเองนะจ๊ะนี่ ให้ชิมคำแรกแล้วก็จะ เป็นคน <laughs> การันตีนะจ๊ะนี่
การันตีเลย
อยากให้หมึกเขียวชิมก่อนนะคะ
อ่าตอนนี้ก็เริ่มลงมือกินกันเลยจ้ะนี่
อยู่อีหญิง ไปหาดเจ้าหลางแค่ห้าสิบกิโลเมตร หาดเจ้าหลางหาดเจ้าหลาว
เจ้าหลาว
โอ้ย
ก็จันทบุรี
ไม่ค่อยกิน
อ๋อ
ก็ผัดฉ่าใส่ไข่เค็มนะคะ อืมกลิ่นก็ ใช้ได้ค่ะ
กำลังเริ่มต้นเส้นทางเพื่อไปหา หาดเจ้าหลาวจันทบุรี
อร่อยไหม
มุ่งหน้า
อ๋ออร่อยไหมคะ
โอเค ขอจานหน่อยแม่แม่หนูขอจานหน่อยแม่
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวรอถ้วยต่อไปนะจ๊ะนี่
เค็มอยู่ค่ะ อร่อยอร่อย
เป็นวันฟังอร่อย ตอนนี้ฮะ
โอ้มา
เอาแล้วแต่ กันเราไปร่อนแค่
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
ก็ไปเจ้าหลาวก็ได้ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ฮะ ก็ไปเจ้าหลาวก็ได้ คนละครึ่งทาง ก็ไปนอนหนึ่งคืน
ไงรสชาติขอชิมหน่อยนะคะ
นี้
ที่ผักก็ห้าร้อยหกร้อยเหมือนกัน
เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน
ครับ
ไอ้นะ
ตลอด
โอ้โหพูดดัง
ใครไป
มาหน้ามาหน้า
เดี๋ยว ไอ้
คุยเรื่องอื่น
จะกินไม่กิน
มาเลยจ้ามากินข้าวด้วยกันกับพี่โยด้วยจ้ะ
ว่า
กับข้าวสั่งหลายอย่างอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆ กินให้อิ่มนะคะเจ้ามือ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณอาร์
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
คุณอาร์ตครับ
เฮ้อ เราอะซาบซึ้งน้ำใจมากเลย มากันตั้งสี่ห้า
ที่ใครใครใครเป็นประธานใหญ่ใช่ไหม
มากันตั้งสี่ห้าคน ซื้อข้าวจานเดียวซื้อข้าวโถเดียว เรากินกับข้าวจานเดียวแล้วมาแบบงบประหยัดแบบครอบครัวใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงกับข้าวจานเดียว
ชิมดูก่อน อ๋อแต่ละคนกินกินข้าวไม่เยอะกินข้าวนิดนิดเดี๋ยวกินอีกหลายอย่าง เดี๋ยวไปลงตลาด ไม่มีช้อน
ไม่มี อันกัน ไม่รู้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม บอกเลยจะมาวางขา
มามาอยู่เป็นไรอืม
แต่เพิ่งไม่ได้หยุดนะหลอดเลย
อืม นี่เหรอ เดี๋ยวฟัง
จ้ะเดี๋ยวรอจานต่อไป
อยู่มึงทางขวาเด้อทำไม่ขวา
แล้วก็ เดี๋ยวยิบอันนี้มาดู
เออ
เดี๋ยว กินข้าวเสร็จแล้วจะไปเที่ยวไหนกันต่อแล้วก็รอติดตามดู เพื่อนๆของพี่โยแล้วกับพี่โยพากันไปนะจ๊ะว่าจะไปเที่ยวไหนกันต่อแต่ตอนนี้คือพักกินข้าวอยู่ก็ ไอหาดสวนสนนะจ๊ะจังหวัดระยอง อันนี้หมอไฟทะเลเลยจ้ะ
ลูกน้ำตาล
มาแล้วค่ะแม่เดินตามไป
อย่าว่าน้องสิ
อ่ะเขาไปติดแล้วกันไป
น้องก็ไม่เคยเป็นเนาะ
ใช่หนู
น้องอยู่แต่ในรั้วในวังจ้ะก็เลยไม่เคยแบบว่า
หนูอยู่ตรง
แล้วเลย
นี่น้ำเดือด
เมนูต่อไปมาแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวโยลอง
จะอะไรเลยเด้อ
รีวิวก็ได้จ้ะ
ลูกกินมะเขือเทศเยอะๆลูกบำรุงผิวเรา
ยาว
ทะเลมีติดปากด้วยนะคะ ใช่ไหม
ปลา อันนี้ปลาทูนะปลากระทู
แต่ปากเจเฮฟวี่ไม่เคยเห็นไม่ใช่ เดี๋ยวชิมถ้วยที่สองนะจ๊ะนี่เขาจะอร่อยไหมเป็นไงใครชิมถึงยัง
อืมครับ
ลงมา ปลาไข่ดันปุก
อืม
เป็นไงรสชาติจัดจ้าน เอ้า
ปลาช่อน
ปลานิลคางดำ มาหมอคางดำ
อร่อยไหม
แซวเหรียญได้ทำเด็ก ไม่คิดจริงๆ
ต้มยำเนี่ย
เด็กอะไร
ไม่คือใส่มันเต็มเต็ม
เราจะอยู่ที่กินได้ไม่เผ็ดเด้
เอ็ดดี้
เอ้า
เผ็ดจ้ะ อยู่ในสูตรน้ำข้าวแต่ระหว่างสำหรับคนเจอกับจะเผ็ดเลย
เดี๋ยวดิฉันชิมก่อน
กูกินไม่กูอาจจะปรับไม่เกลือ
มันพูดก่อนนะมันก็ตัวอย่างหดโอเคนะ
ต้มก่อนละ
โอ๊ย
กินเลย
อืม
เห็นไปตอนนี้เลยเลยเลย เลย
อายุมาสวยมาจะหาย
เอาลองแม่ลองลอง
เราจะโพสเองมั้ง
เฮ็ด
เรียนยาวหนามเห็น
พี่จะตอนที่สั่น กินตอนพ่อ พูดกินนี่แม่
อืม หมึกสองตัวน้องคุณแม่เนาะ อ่ะ ตูม
เออ ไอ้มีเฮ็ด เขาเฮ็ดให้พี่โยนะจ๊ะ อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นั่นแหละแม่
เห็ดฟ้า
เห็ดฟางอยู่ที่นี่เห็ดโคอยู่ที่นู่น
แต่กินข้าวไว้กับครูกาแฟสนุกสนานนะจ๊ะนี่ หนามันหน่อยแล้วมันนี่เขาหนามันใส่นี่
เพิ่มเพิ่มหน้ามาค่ะ
ไม่บอกแม่ เราก็กินแบบโล่งคอดีเนาะมันร้อนๆเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนไปกรีดเยอะเจ็บคอ อ๋ออยู่ที่มันเราก็ ใส่ที่นี้เลย
แป๊บตายแบบแบบ มาหาปลาหมึกทุกตัวเลย มองไปหมดแล้ว แต่ว่าปลายังหลุดปุ๊บๆอยู่เลย
มาแล้วค่ะ
อันนี้คือ ผัดอะไรนี่
ผัดฉ่า
ผัดชา
ผัดฉ่าทะเลนะจ๊ะนี่ มาดูจ้ะ
มือ
เนาะ
จานใหญ่ๆ
มายาว
อันนี้ผัดอะไรอ่ะ
อืม
ไข่เค็ม
ตาเสร็จ
ปลาหมึกไข่
อ่าตักเอาเลย
อันนี้
กินให้เต็มที่นะคะ
ผัดฉ่าไทยผัดฉ่าทะเลก็จะมีอะไรบ้าง มีปลาหมึกมีกุ้งมี
เอาอันนี้อะไรนั่นน่ะนี่ผัดฉ่า
ไข่เค็มอะไรเค็ม
อ๋อนี่ผัดไทยเค็ม
ไข่เค็ม
โยขออนุญาตถ่ายรูปไปด้วยจ้ะ กลางเขาก็ไม่มีในเรามี
อืม ตำรวจ
ก็เห็นมันเป็น
มีผู้หญิงมีผู้หญิงผู้นายดอก
ต้องไปกด
มึงโดดไอ้บางเขาไม่เคยกินแบบนี้ อืมไม่รู้อ่ะแม่ว่า
เออทดสอบ
วางไหนแม่ บางทีหมูขนุน
น้าจะไหวอยู่
อะไรนะ
กับอยู่
เราสั่งมาโยหมดครบหรือยังเนี่ยมาครบหรือยัง
แล้วส้มตำเป็นไง
ยัง
แล้วก็ อะไรอีก กุ้งอะไรปลาหมึกอะไรเกณฑ์
มาแล้ว ทำทุกอย่างหมดแล้ว
อันเนี้ย
ห้าอย่าง
รออยู่นะ
อร่อยนะ
อืมอืม
ทานดูเด้อ
จ้า
มันควรจะเป็นเกียรติมากกว่า
พี่คุณโย
แต่ว่ากินต้มยำมันกับนั้นแบบนั้นนี่
ใช่ ใช่ ก็คือว่าเขาเรียกมันเขาเรียกว่ามันเป็น texture ของร้านมันมีกลิ่นอายความเป็นทะเลกลิ่นทะเล
signature
ติดติดใจของทะเลเลย
เรากินกัน
จะยุงจะกินกุ้งจะกินอะไร เดี๋ยวจะกินกุ้งจะกินอะไร
นี่คือแบบว่า
ปลาหมึกเหรอ อ้าว อันนี้เอาพริกไทยสดเนาะเพื่อระบาย
ไปโคตรเดิร์กล็อกอะไรอย่างไปตู้เนี่ยโคตร
ตักให้มาตุ่ม
อ่อนเนี่ย
ตักให้ลูกสาวหน่อย
มาลูกสาวมาเอาของมาใส่เร็ว
ใช่ใช่
ไม่ได้นานหรอกเด้อ มีมีของซัก
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ไข่สลัดสลัด
ครับ
อ่าส่วนตุนค่ะ
นู่นเขาหาอะไรกัน
อันนู้นเป็นวังหรืออะไร
มีไหนเลย
หอยหรือเปล่า
น้ำอ้อย เปิดหาคำถามนะ
สารแม่กวนอิม
เก็บสะใจ
เหงื่อเต็มเหงื่อเต็มหัวแล้วค่ะ
เคยเห็นใช่ไหมเนี่ยเคยเห็น อ่ะให้คุณหญิงโยเห็ด
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่ที่ที่ดูขาวะ
เพื่อนก็ลอง
กุ้งตัวเดียวหนึ่งเดียวเราจะให้ใครดี
เอาเหรอ
ยิงอ้อยเอากุ้งไหม
สองตัวสองตัว
เอาเลยเลย
พี่ยุงน้องยุง
เอาเลยเอา
ได้แล้ว
น้องตูม
เอาเลย
ไม่
เอาอีก จะทำถ้าแกทำประกันแล้ว
เพื่อมารยาทเจอ
อืม มองดูแล้วอีกอ้อยอี
มาเด้อจ้ามากินข้าวครับโยแล้วก็เพื่อนๆด้วยตัวนี้
มองแล้วอีอ้อยมีหัวหนึ่งครับโยมีหัวหนึ่งตูมไม่มี
ไม่เขาดัดเก้าอี้
เอาเลย
อืม นี่จะต้มยำนะนี่จะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ก็ดีทางด้านเวลาเห็น
สู้ไม่ไหวละ
อืม
มีอะไรสด
ดูได้ ดูได้โสด
วิดีโอแรกก็ไม่ตัดออก เร็ว
พูดไปเลยค่ะธรรมชาติไม่เป็นไร เราเป็นตัวของเราธรรมชาติ
ฉันก็จะเผลอกินมุมมามเนี่ย
ไม่เป็นไรดอกกินไปเลยกินให้แบบอร่อยนะ ไม่ต้องเก่ง
อาร์ตมาเลย
อืมไม่ต้องเก่งกินแบบอร่อยเลย
ไม่ต้องกิน
<laughs>
มีเป็นสีเนี่ย
ส้มตำอะไรนี่ไข่เค็ม
ส้มตำไข่เค็มจ้านี่เลย นะจ๊ะ จะมี พี เอฟ ซี เทลเซลพี่นกยุงอยู่ว่าเริ่มออกจากโคราชเลยพูดกลางเลยกันแสดงว่า <laughs> หากลับ
ลืมตอนนั้นลืมแป๊บนึงจ้ะ
ลืมข่าวเลย
ลืมข้าว
ทำไมจะมี เอฟ ซี เหมือนคุณ คุณโยบ้างนะ
เออ เอฟ ซี แถวโรงงานก็เยอะแยะเนาะเป็นเรื่องผู้จัดการโรงงาน
เอฟ ซี เพื่อนบ้านเหรอ
ๆกำลังปะทะกันอยู่อ่ะ
เยอะกว่าฉันอีกแหมโรงงานหนึ่งกี่คน
ติดอะไรเหรอติดเลยนี่
เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี เพื่อนบ้านดึกดุยดำดุย
ติดอะไรไม่รู้ ติดอะไร
จะตุ่ม อะไรมาเหรอ
เป็นกับข้าวมากระดังกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วจ้ะ อุ้ย วันนี้เพื่อนอ่อยลุกไปชนเสานะ โอ้ยขาก็ไม่ได้นะจ๊ะนี่ไม่ได้บาจะหนึ่งอย่างเพราะหลอกเพื่อนนะ เออ
ดี ดีนะดีนะมันอยู่ข้างตรงมุมเนี่ยมันมองไม่เห็นหัวแตกเลยอ่ะ
เออ
แพงไหม
โดนเนี่ย
จะลุกมาเช็ด
หอยนี่จะมีแรง สาวอาร์ต
อันนี้อะไรล่ะทำไมไม่กินมาล่ะ
ปลาไงปลาพงทอดไง
ว่าไม่เอาเอฟเอาคน
ไปไหนก็หนีไม่พ้นส้มตำนะจ๊ะ มาทะเลไปเขาไปไหนก็หนีไม่พ้นส้มตำอยู่ดี ตายหัวเพื่อน แดงเลย
แต่บ้างก็ดีนะจะได้เอาเลือดล้างหัวบ้าง
โอ้ยเลือดซิบๆเลย
แม้จะ
อาณาจักรคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จากพี่โยก็พามากินข้าวกับหาดสวนสนจากจังหวัดระยองพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ
เกือบโดน ตามันอะ
เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราเป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจ้า
เจอกันที่
สวัสดีค่ะ